ตำรวจสืบสวนภาค 7 รวบแล้วฮะมือฆ่าและเผาอำพรางศพสาวคาราโอเกะเราตามข่าวนี้กันมาหลายวันแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาจับได้แล้วพบว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเคยฆ่าชิงทรัพย์แคดดี้มาก่อนเมื่อปี 2000 ปีนี้เองเหรอเนี่ยฮะไม่ เดี๋ยวนะฮะเขาฆ่าแคดดี้เนี่ยฆ่ามาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่า คดีล่าสุดนี่คือฆ่าและเผาสาวคาราโอเกะนะครับ
อา
ครับ
และชิงเงินไปแค่800 บาทเท่านั้นเองดูสิครับ
อืม
คดีฆ่าอำพรางนางกัญญาพัฒน์ชาติทองหรือพึ่งอายุ 46 ปีนะพนักงานสาวร้านคาราโอเกะในตำบลวังไคร้อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีถูกคนร้ายลงมือฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและเผาอำพรางพร้อมรถจักรยานยนต์ของผู้ตายในป่าละเมาะพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบ้านโป่งตาเพชรตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนของภาค 7 สามารถจับกุมฆาตกรรายนี้ได้แล้วทราบชื่อคือนายอู่ทองพรายแขวงอายุ 44 ปีเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าตอนออกไปเก็บเห็ดตอนกลางคืนพบผู้เสียชีวิตขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวในทางเปลี่ยวเราจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามไปเพื่อก่อเหตุ และก็ไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อนด้วยนะครับไม่เคยไปร้านคาราโอเกะที่ผู้ตายทำงาน ได้ใช้ของมีคมแทงจากข้างหลังแล้วเผาอำพรางก่อนชิงทรัพย์เป็นเงินสดไปได้800 บาทนะครับ จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเป็นอดีตนักโทษในคดีฆ่าชิงทรัพย์นางสาวปัญญาเพิ่มพูนอายุ31 ปีแคดดี้สนามกอล์ฟบนถนนหน้าสนามกอล์ฟแก่งกระจานเมื่อเดือนตุลาคมปี 2556 ครั้งนั้นได้เงินสดไปแค่ 1,500 บาทและศาลตัดสินจำคุก 25 ปี 6 เดือน 15 วัน นี่นะ พิพากษามา 25 ปี 6 เดือน 15 วันนะครับแต่ติดจริงๆแค่ 6 ปี 2 เดือน 8 วัน
อา
ออกจากเรือนจำเมื่อ 5 มกราคมเมื่อต้นปีนี้เองดูสิครับ
โอ้แล้วมาก่อเหตุ
ไม่กี่เดือนต่อมานะครับก็ฆ่าอีกหนึ่งศพครับ นี่คราวนี้เนี่ย โทษเก่าก็จะมาทบกับโทษใหม่นะครับคราวนี้ก็จะไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันแล้วล่ะครับเพราะว่าฆ่าแล้วก็เผาด้วยดูสิครับ
อืม
อืมเพิ่งจะมาจับได้นะ